สวัดสวดีค่ะโทรศัพท์ค่ะโทรศัพท์โอ้ยไทยประทันอันนี้อีกเมืองหนึ่งค่ะเมืองโซลสบเป็นเมืองเล็กๆอยู่ต่างจังหวัเด,เ,ดเ,เมืองเล็กๆว่ามีกี่โฮสิเกตนะโอเคียไปอีกโทรซลสบกว่ามากกันโอเคียสักทีเอเอ,อเอเอ Hvað er það? Hvað Ráðs! Já, ráðsfyrstur Hvað er það að greiða þér að líka þér? Já, greiða Æýý! Ég veit ekki hvað það er að greiða, það er að gera Má ekki gera bara 30 Það er aðra 30 Já, þá er það ekki ánægis að gera 35 บรรยากาศเมืองโซลซอบีนองโอ้ยมาถึง <ampl> นี่เดอดว่ะนี่เถอะวะออสลตรเลียไอส์ลนด์อสโลนอมอีสเตลีกที่ไหนเถอะไโสเทลนด์อโคน

อมเมื่อก็ไม่มากเทียขนาดยูเอสลเลนเลยยังไม่ค่อยไม่ค่อยมากไม่คอยมากเท่าไหรีนโนโรดเล็กมาดูเมืองชมเมืองโทลศพโทรศพพี่น้อง Punyakat, punyakat ni, dia kat ni, ni bila. Kruin skoran tu nang, kruin skorin, kruin skorin. โรงเรียนประถมโรงเรียนประถมโรงเรียนประถม เรอ่้าวานหนึ่คิดเชน่าคิช่มอันตรยมากีใช่มาใช่ไมโอ้โหบ้านคนแก่ตนน้บ้านคนแก่ก็มาฟุกีนี่บ้านคนแก่บ้านพักคนชรา วิดเลรอสิหากไปแง่เนี่ยเบยกรถกี่ไรไอกิสต้องปัดปุ๊บนะกระโลเลยต้องปัดต้องปัดรู้เหรอชงวร์เอ็ดหนักะไปติดตันตดตันติดตันตตันโอ้คลิปนี้ไว้แค่นี้ซ้ำนี้สะก่ดด้วยผี่น้องติดตามชมเราชมคลิปหนาคลิปต่อไปฝากช่องลูนี่ชาแนลชนแนลช่องลูนีแชนแนลได้ด้วยจ้า